เมืองเลยภูเยอะแยะเลย ถึงตรงนี้เราก็เลี้ยวขวานะครับ เส้นทางที่เราไป รู้แต่ปัจจุบันไม่รู้อนาคต เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่กำหนดได้ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ดูเส้นทางเมืองเลย ก้าวย่างอย่างตั้งใจ หนึ่งในหนังสือเล่มหนึ่งที่แต่งไว้นะครับ
ไม่ว่าเป็นแบบ หนักเนาะ อะไรกัน
คำว่ารักกลายเป็นไปแล้ว ตรงนี้ทำไมมีรูปปั้นเยอะแยะเลย
ไปนะ เอาไปไป ได้ยิน
2 นาทีแล้ว โอ้ มีช้างป่านะติแถวนี้
เนี่ย
ช่วงนี้คือสิบ่หลายเอ้ยคือสิบ่ลงมาพี่ดอกว่า ของอยู่ของกิน
มา
ของอยู่ของกินเพิ่นหลายได้ใบไม้เขียว
เป็นเดือนแล้วนี่มองที่เขาเลี้ยวขวาบางกี้เนี่ยนะ
อืม
มันกินอยู่ริมถนนเลยเขาถ่ายรูปอยู่
โอ้ บ่ย้านเลยตัวนี้ ช่วงนี้ใบไม้ใบหยังมันหลายนะเขียว อาหารบ่อึดบ่คือหน้าแล้ง อ้อยเอ้ยไผ่จั่งซี้กอไผ่ให้ได้กิน โอ้ จอดรถจั่งซี้ช้างป่าออกมานี่โอ้ อันตรายเลย ที่ชมวิวทิวทัศน์ เมื่อมีกินอย่าลืมถิ่นที่เคยอยู่ มีความรู้อย่าลืมครูที่เคยสอน พบรักแท้อย่าลืมพ่อแม่ที่เคยกอดนอน คลายทุกข์ร้อนอย่าลืมธรรมที่นำทาง ก่อนจะลุกก็ต้องผ่านซึ่งการล้ม ก่อนจะคมก็ต้องผ่านซึ่งการทื่อ
สาว
ก่อนชีวิตจะเก่งก็ต้องผ่านการฝึกปรือ ก่อนมีชื่อก็ต้องผ่านการฝึกตน ไม่มีคำว่าแพ้หากว่าเราได้เริ่ม ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิมหากว่าเราได้ค้นหา ไม่มีคำว่าที่หนึ่งหากว่าเรายังต้องพึ่งพา ไม่มีคำว่าดีกว่า หากว่าเราไม่ตั้งใจ ขอให้ตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองรัก ตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองหวัง ทำอย่างต่อเนื่อง และความสำเร็จจะเป็นของท่าน สวัสดี